พี่ธีร์ทำอะไร
พี่จี ไม่ได้ โอ้ย โอ้ยไม่ได้แล้ว มันหนีแล้ว ไม่ได้
ทำไมอ่ะเขาทำไม่ได้อะ
โอ้ยไม่ได้สิ
ไหนเอาตักสิลูกเอา
ตักดิตักดิ
ตักย่างเอา
โอ้นั่นเห็นไหม
เอาตักสิลูกเอา ตัก
ไปละไปละไปละ
บ๊ายบายไฟอาม่าหน่อยไฟอาม่าหน่อย
ไป
ไฟอาม่าหน่อย
ไปไป
ไม่มีข้าวอยู่ที่บ้าน
พี่ธีร์ทำอะไร
พี่จี ไม่ได้ โอ้ย โอ้ยไม่ได้แล้ว มันหนีแล้ว ไม่ได้
ทำไมอ่ะเขาทำไม่ได้อะ
โอ้ยไม่ได้สิ
ไหนเอาตักสิลูกเอา
ตักดิตักดิ
ตักย่างเอา
โอ้นั่นเห็นไหม
เอาตักสิลูกเอา ตักย่าง เอาเอา ตักได้ยังลูก โอ้โหกว่าจะได้กิน กินได้ยังลูก ฮะ อร่อยไหม
อุ้ยหนีสิ เป็นตลอดเลย
อร่อยไหม
อ๋อที่เหมือนที่ดูถ่ายจ้ะ
อร่อยไหม
มันหนีนะมันยังไม่ตายพี่พี
โอ้โหชอบใหญ่เลยเนาะ
ไม่ได้แล้วอ่ะเอ้ย อันนี้มันไม่ลื่น
อาจจะกินหมดไหมเนี่ย
อุ้ย หนีแล้วอ่ะหนีแล้วค่ะ
ให้น้องพีมาลองกินบ้างเลยเนี่ย
กลับมาแล้วนะ
มันใครอ่ะ
โอ้ยรถนี่มันไปติดไหนอ่ะ
พี่ธีกินอะไรอะคะ
นี่ขนมปัง ไอ้นั่นเราไม่ต้องล้าง
เออว่ะ เดินเข้ามายังไม่ได้พรมเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พกใบทับทิมติดตัวอยู่ โอ้ พี่วิมรอใหม่กินข้าวเหรอ ไม่ต้องก็ได้เกรงใจจังเลยมาตักข้าวเลย
ป่ะค่ะป่ะ
เสร็จยังอะลูก
พี่รอยี่ใหม่กินข้าวเหรอ จริงเหรอคะ
เอาอีกไหม มีสีป่ะ
อื้อหือ
กินข้าวเก่งแบบนี้ก็ น่ารักจังเลยของจุ๊บ
โอเคไหมพูดสิ
ไม่เห็นนะเดินเข้ามา
พูดหน่อยสิลูก โอ้เอาอีกไหมลูกเอาอีกอันไหม
โอ้ย spoil อ่ะกินข้าวเยอะหรือเปล่าเนี่ย
อีย่า
วันนี้กินข้าวหมดนะอีใหม่
เฮ้ยจะหยิบทำไมอ่ะ
อ้าวไม่กินเหรอ
ใช้ช้อนตักสิ
อันนี้คืออะไรคะ ไปละอาม่ากลับละ ขนมปังจากงานเหรอ
อ่า
น้องหมามา
เอาอย่าใช้มือจับสิลูกเดี๋ยวสกปรกนะ
ใครเนี่ย
อ่า
สาวจะเป็นพม่าไปแล้ว
อ่า
พี่ฟ้าแค่ของนี้ดู
ขอจับมือหน่อยค่ะคุณยายา
ไปไปไป
ทำไมใส่เสื้อใหม่อ่ะลูก เออเออเดี๋ยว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 
ยาออก
ให้ให้ให้
ว่าไงลูก
น่ารักจังเลย โอ้ค่ะมามีไป เดินมาจะหาแม่ไม่ถึง
ไม่ใช่ชอบ
เดินมาหาแม่ไม่ถึงโดนอาม่าสอยไป อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
อ๋อ
พี่ไปกินแบบพี่พีป่ะพี่พีกินปีโป้น้องพีกินไหม
รู้สึกว่าทำไม โยนไปโยนมาไม่ถึงแม่ฉันสักทีนึง
เนี่ยดูสิพี่พีกินปีโป้น้องพีกินเปล่า
มีคนถามถึงไอยากับไอวาด้วยนะถามน้องพีน้องพีด้วย
พี เมื่อกี้คนนี้เขาเดินมาเขา bye bye
อยากเห็นพี่
มาแล้วนะ
น้องพีกินอะไรของดี
นี่ดูลูกสาว
ไอไอวาน่ารักมากเลย
กินปีโป้ไหม
ลูกสาว bye bye
พี่ทีขอคำหนึ่งสิครับ ขอคำนั้นได้ไหม
ไม่
ที
ยังตักไม่ขึ้นเลยตอนนี้
แต่น้องพี่ไม่อยากกินปีโป้
พี่ที
มันหนีเหรอ มันหนีวิธีเหรอลูก มันหนีเหรอ
ดีจะเร็ว
พี่ทีมันกลายเป็นน้ำไปหมดแล้วอ่ะ
อ้าวอะไรนะคนนั้นอ่ะ
คันนี้ใครเนี่ย
น้องของใคร
bye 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 bye
น้องของใครน้องของใคร
ไอมา
ไอ้วา bye bye
โอ้ what is this?
โอ้ยหลบหน่อยดูไอ มา
Who is that?
ไอ้วา
Who
รอป้านุชบอกว่าของอีเจี๊ยบลูก
bye ไอ้วา bye bye ไอ้วาค่ะ bye bye ค่ะทางนี้
ไอมาเป็นหนูน้อยหมวกขาว
หนูน้อย
แกะไม่ทำนั้นแก้มอยู่แล้ว
นะนูน
ไอมา
พี่จอยเอาขนมปังของทุกคนมาอยู่ที่เรื่องเดียว
ไอ้วาค่ะ bye bye ค่ะ
อ๋อเอาไปดิ
อ๋อมิมีมิมี
ไม่เอาหรอก ขอดูดิมีอะไรบ้างอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะ bye bye ตี bye bye
สาม โมหมูหยองสารพัดพริกเหรอเอาอันนี้ไปอันนี้ ไปละไปละไปละขอบคุณจริง
บ๊ายบายไฟอาม่าหน่อยไฟอาม่าหน่อย
อ่ะไป
ไฟอาม่าหน่อย
ไป bye bye
ใหม่มีข้าวอยู่ที่บ้าน
ฮะ
กินข้าวด้วยทัพพีไปแล้ว
โอ้
พี่ทำลาย
อร่อยไหมครับ
ค่ะเอาไปอีกทีหนึ่ง Good.
หนูกบอีกแล้วเราอ่ะ
อ่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
So proud of you.
บ๊ายบายอาม่าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอาม่าหน่อย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อืมคิดคิดหนักคิดหนักคิดหนัก
เยลลี่อร่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยนะ
ไปเร็ว
อ่ะไปละไปละไปละ
เร็วเร็วเอาดาวให้
เดี๋ยวตอนก่อนนอนกินยาอีกที
นาน นานหลายรอบละ
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกของรัสเซีย
อ่า
เนี่ยแล้วเนี่ยชุดเนี่ยนะ
โอ้แรงเยอะจริงๆเลย
ไหนเอาดาวให้อากงเลยเอาดาวให้อากงทำไม
ตัวเย็นเชียว อ๋อใหม่เอาพี่นุชเอา